สวัสดีครับเพชรประดับยนต์ครับวันนี้เราอยู่กับ TEANA นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 009 นะครับ2011 12 นะครับ ก็เป็นจอตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ 10 นิ้วนะครับ บิวบนคอนโซลนะครับ ระบบแอร์นะครับ โชว์ด้วยนะครับ ระบบแอร์โชว์ด้วยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ มีคันนี้กล้องหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ CPU 8 Core RAM 2 นะครับ เราแบ่ง 2 จอนะมาเลยพลิก 2 จอ ก็ทำงานไหลลื่นนะครับตรงนี้ การ์ตูนโดราเอมอน นะก็ทำงานตามคำสั่งเลยครับ แล้วก็แบ่ง 2 จอได้นะครับ จอเป็นกระจก H9 นะครับตัวนี้เป็น Midnight OEM นะครับสำหรับ TEANA นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อร้านเพชรประดับยนต์ได้เลยนะครับ 088 นะครับ 2863189 นะครับ